All right, I'll see you there. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't
สวัสดีค่ะ Pawinee PPR นะคะ ช่วงเมนูคีโตขอนำเสนออาหารหวานอีกแล้วค่ะ เมนูคีโตวันนี้ขอนำเสนอเค้กมะพร้าวอ่อนคีโตจ้า พระเอกสำคัญของเราก็คือตัวเนื้อมะพร้าวเนาะ ส่วนประกอบที่เราจะใช้วันนี้ก็มีไข่แดงนะคะ สี่ฟอง อิริทริทอลนะคะ น้ำตาลนะคะ สามสิบ กรัม แป้งอัลมอนด์นะคะ สิบห้า กรัม แป้งมะพร้าวนะคะ สิบห้า กรัม เกลือชมพูนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำมันมะพร้าวนะคะ หกสิบ กรัม แล้วก็กะทินะคะ เราใช้กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบ กรัม แล้วก็ส่วนประกอบของเมอแรงก็จะมีไข่ขาวนะคะ สี่ฟองที่เราแยกกับไข่แดงเนาะ แล้วก็อิริทอล ห้าสิบ กรัมค่ะ ส่วนของซอสนะคะ เราก็จะมีกะทินะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เอ่อ เนื้อมะพร้าวนะคะ สองร้อย กรัมนะคะ หรือแล้วแต่ตามชอบเนาะ เนย สิบ กรัม แล้วก็น้ำตาลอิริทอลก็ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็มีแซนทันกัมนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า go go แป้งอัลมอนด์นะคะ สิบห้า กรัม แป้งมะพร้าวนะคะ สิบห้า กรัม น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ ผงฟูนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เกลือชมพู หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ไข่แดงนะคะ สี่ฟอง ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำมันมะพร้าวนะคะ หกสิบ กรัมค่ะ กะทินะคะ แปดสิบกรัมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมที่เราใส่ลงไปให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราไปตีเมอแรงกันจ้าจากนั้นเรามาตีเมอแรงนะคะ ก็ตีไปเลย เมื่อตีได้สักพักก็เทอีดิทอลลงไปนะคะ ห้าสิบกรัมนะคะ จากนั้นก็ตีต่อเลยจ้า นี่นะคะ ตีจนขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าอันเป็นอันเสร็จจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เมอแรงของเรา เอาเมอแรงที่เราตีไว้นะคะ ลงไปเทใส่ในส่วนประกอบที่เราปรุงไว้ตั้งแต่แรกเนาะ แบ่งใส่ประมาณสามครั้งนะคะ ตะล่อมตะล่อมใส่ไปเนาะ แล้วเราก็คนตะล่อมกันค่ะ มิกให้เข้ากันเลย เมื่อเราคนเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราไปเทใส่พิมพ์กันเลยจ้า go go วันนี้จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ในการใช้เทในการอบนะคะ ถาดนี้ก็จะได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ถ้วยนะคะ ในสูตรนี้เนาะ เราจะแบ่งใส่ถ้วยประมาณถ้วยละ ห้าหกสิบ กรัมนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่มันจะฟูขึ้นเนาะก็จะแบ่งนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเสร็จนะคะ ค่ะ ใส่ที่อบกระดาษฟอยล์ของเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเมอแรงที่เราตีมันฟูเนาะ จำนวนไข่ เอ่อ จำนวนถ้วยก็เลยเยอะ ได้ประมาณ สิบ ถ้วยกว่าๆนะคะ สูตรนี้เนาะ ไปทำขายนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจ เอ่อ Keto by Joy Pawi นะคะ ใน Facebook ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันจ้า เข้าตู้อบนะคะ อบประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ไฟไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาจ้า เดี๋ยวมาดูกันจ้า go go อ่า ขณะที่เรารอขนมสุกเรามาทำซอสมะพร้าวกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ลงไปเลยจ้า จากนั้นใส่น้ำตาลนะคะ อิลิดิทอลเนาะ ลงไปนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ ก็คนเลยนะคะ เรายังไม่เปิดเตานะคะเพื่อนๆ ใส่เส้นพันกรัมนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เส้นพันกรัมนี้ช่วยให้เอ่อขนมเหนียวข้นนะคะ แทนพวกแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วเราก็คนลงเลยนะคะ จากนั้นใส่เกลือชมพูไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนเลยจ้า จากนั้นเปิดเตานะคะเพื่อนๆ เมื่อเริ่มเดือดเล็กน้อยเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวประมาณร้อยกว่ากรัมแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ จะจอยใส่เยอะนิดนึงเนาะ พอดีทำกินเก็บไว้ได้นานนะคะ ทำขายด้วยกินด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเลยนะจ๊ะเมื่อได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดเตาเลยจ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเนยนะคะ ขณะที่มันยังร้อนอยู่เนาะ เราจะแกะเนยใส่ลงไปนะคะ สักสิบยี่สิบกรัมนะคะ พอดีจะทำเยอะนะ แต่สูตรจริงแค่สิบกรัมนะเพื่อนๆ ซอสจะทำเหลือเผื่อไว้คนเลยจ้าได้แล้วนะคะ เราก็ทิ้งพักให้เย็นนะคะ ให้มันเซ็ตตัวเนาะเดี๋ยวเราไปดูขนมกันจ้า Go go และนี่นะคะ ขนมของเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอพักให้มันเย็นตัวเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยมาราดหน้าซอสมะพร้าวกันจ้า Go go ค่ะ แล้วเมื่อเราพักขนมปังของเราให้คลายร้อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ มันจะยุบตัวหน่อยเนาะ พร้อมกับซอสเราก็คลายร้อนแล้ว หลังจากนี้เรามาราด ราดหน้าซอสเลยนะคะ ดูสิคะ น่าทานไหมคะ ราดซอสลงไปเลยจ้า ได้แล้วค่ะ เค้กมะพร้าวอ่อนสูตรคีโตของเราจ้ารับรองไม่อ้วนแล้วก็เพื่อสุขภาพนะคะ ใครที่ต้องการลดน้ำหนักทานก็จะไม่รู้สึกผิดจ้า vlog นี้จะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะคะอ๋อจอยรบกวนฝากเพจของจอยเนาะ Facebook จอเอ่อของจอยนะคะในการทำขนมคีโตนะคะ แล้วก็ทำขายด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็คือ Facebook ชื่อ Keto by Joypawi ค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามเข้าไปคลิกแล้วเข้าเข้าไปสั่งขนมกันได้นะคะ เพราะมันยังมีอาหารของคีโตพวกไส้อั่วไส้กรอกด้วยนะคะ ยังไงจะฝากด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ลิงก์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 มาได้เลยค่ะ ก่อนจบคลิปไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ vlog นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย see you.